เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันก็พบกับพี่วัดนะครับ วันนี้พี่วัดนั่งกับเราแล้ว สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับคุณมนชัยครับ ก็ถ้าไทย TSG คลอดออกมาจริงๆนะให้มนผมว่าพวกที่ short หุ้นเนี่ย หนาวเลยอ่ะ ต้อง cover short แน่นอนนะครับ หุ้นขึ้นได้เป็น100จุดนะฮะ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่า short กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ลองคิดดูนะฮะ short สะสมแล้วก็ short แล้วได้ใจ คือ short แล้วมันกำไรอ่ะใครก็ทำทั้งนั้นแหละครับ นะครับพอทำกันทั้งนั้นเนี่ย พอรู้สึกว่าเอ๊ะ ที่ไทย TSG อันใหม่มาแล้วเนี่ย ผมว่า cover short ทันทีนะครับพอ cover short มันก็กลายเป็น แรงซื้อสินะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าประมาทนะครับ ถ้าเกิดอันนี้เอาจริงแล้วก็ผมว่าหุ้นไทยไปได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดู สิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกก่อนในช่วงเมื่อคืนนี้นะฮะ น้ำมัน rebound โทษนะทองคำ rebound นะครับบิตคอยน์ลงต่อนะครับ แล้วก็ bond yield 10 ปีสหรัฐทรงตัวนะฮะดอลลาร์ก็เริ่มทรงนะครับ น้ำมันขึ้นฮะน้ำมันนี่ตามที่ผมบอกเลยก็คือจะลงมานิดนึงแล้วขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูทีละเรื่องเลยนะฮะดูน้ำมันก่อนฮะ เห็นไหมฮะคือมีการทะลุแนวต้านแล้ว pull back แล้วไปต่อเมื่อคืนนี้ก็ new high ขึ้นมานะครับ ก็คาดว่าจะขึ้นไปทดสอบตรง 84 เหรียญ ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วน bond yield 10 ปีสหรัฐนะฮะทรงตัวนะครับก็ออกข้างๆนะฮะก็ เห็นว่า ปรับขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ทรงตัวนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตามภาพนี้เลย อันนี้ก็เป็นภาพเดียวกับเมื่อวานนี้ อันนี้อัปเดตทุกวันนะฮะเพราะว่าพวกนี้สำคัญนะครับ ส่วนดอลลาร์สหรัฐเริ่มลงมันเริ่มกลับมาอ่อนนิดหนึ่งละนะครับ อยู่ที่ 105.43 ส่วน ค่าเงินบาทเรานะครับทรงตัวที่เดิมเลยนะฮะ 36.6 นะครับ ส่วนทองคำฮะทองคำนี่ยังมองเป็น ปรับฐานอยู่นะครับ ยังไม่แน่ใจนะฮะจะปรับฐานและจบแล้วที่ 2,278 หรือว่า 2,210 ก็ขอดูต่อนะครับ เพราะว่าเวลาในการปรับฐานมันยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไม่เหมือนกับบิตคอยน์ฮะบิตคอยน์เวลาในการปรับฐานเริ่มใกล้จะจบนะฮะอันนี้มันเนื่องจากมันพอ all time high เนี่ยเวลาปรับฐานมันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าเราไปดูรายวันนะครับ รายวันก็เห็นว่าเมื่อวานนี้ rebound ขึ้นมาหน่อย หลังจากที่วันศุกร์มีการลงแรงๆนะครับ rebound ขึ้นมาหน่อยแต่เช้านี้ก็เปิดมาก็ ลงนิดนึงนะฮะ ถ้าเราดูเป็นราย 4 ชั่วโมงนะครับ เวลาที่ทำแผนเนี่ยเขาก็จะดูเป็นไล่ลงมานะครับ เป็น Day เป็น H4 H1 แล้วก็ M15 M5 แล้วก็ไป execute ที่ M1 1 นาที ดูราย 1 นาทีนะครับ อันนี้เป็นที่มืออาชีพเขาทำกันทั่วโลกนะครับ คือไม่ใช่ว่าเฉพาะคนใดคนหนึ่งทำกันอย่างนี้เลยนะครับ เวลา execute นี่ไปดูกันที่ 1 นาทีนะครับ อันนี้ผมก็ดูกว้างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มองทองคำวันนี้น่าจะ sideway นะฮะ sideway กรอบก็ผมให้แนวต้านไว้ 2335 แล้วก็244 2345 นะครับ ส่วนแนวรับจะเป็น 2322 กับ 2316 ก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับ คาดว่าน่าจะรอตัวเลข Core PCE ของสหรัฐวันศุกร์นี้นะฮะนะครับ แล้วก็ส่วนตัว Bitcoin ฮะ Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น running flat correction เป็น flat correction นะครับ ซึ่งผมยังมองว่าน่าจะลงมาที่ 54,000 นะครับ 54,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นกรณีศึกษานะครับ ผมเคยพูดเสมอนะครับ เวลาที่ตลาดจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงเป็นขาขึ้น หรือเป็นขาขึ้นเป็นขาลงที่เป็นเทรนด์ใหญ่ๆนะครับ จะเป็นพวกเทรนด์ที่เป็น wave ใหญ่ๆเนี่ย ไม่เคยเกิดแม้แต่ครั้งเดียว ที่ การเปลี่ยนเทรนด์นั้นจะเกิดที่แนวรับและแนวต้าน นะครับ คนฟังก็จะงงฮะมันแปลว่าอะไรเอาแล้วเรียนไปทำไมแนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้แหละครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ผมว่ารอบนี้เนี่ยบิตคอยจะเปลี่ยนเทรนด์นะครับ ต่ำกว่าแนวรับฮะต่ำกว่าแนวรับ ผมถึงบอกแล้วว่ามันไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราไปดูในทฤษฎีคลื่นในการเปลี่ยน wave ทั้งหลาย wave สำคัญนะครับ wave ย่อยๆไม่เอา wave ใหญ่ๆ ตั้งแต่ระดับ cycle ขึ้นมาเนี่ยนะครับเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยไม่เคยเกิดเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ทุกสินทรัพย์ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะไอ้พวกนี้อย่างเดียวนะฮะ นั้นผมก็เลยให้แนวรับไว้ 54,000 กับ 56,500 56,500 เนี่ย อันนี้ก็ ให้ดูก่อนว่าระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นก่อนนะครับ ก็ แต่ rebound ไปไม่น่าจะเกินนะครับ 63,150 แล้วก็ลงต่อฮะ ผมคิดว่าลงต่อแล้วก็จะลงมาแล้วทำ panic sell ฮะทำความตกใจให้กับพวกเล่นบิตคอยทั้งหลายเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วก็อาจจะหลุดทำ new low ลงมาหลุด 56,500 แต่ลงไม่ถึง 51,000 นะครับ ลองดูภาพนี้ฮะ อันนี้เป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ คืออันนี้เป็นธรรมชาติของพวกตลาดที่เป็นการเทรด future เยอะๆนะฮะ คือเวลาที่ลงมาเนี่ยไอ้ตรงแนวรับที่เราบอกเป็นแนวรับเนี่ย 56,500 เนี่ย มันจะหลุดนะฮะ มันจะหลุดมาแล้วเนี่ย แล้วหลุดที่ไส้ด้วยนะครับ เราเห็นว่าไอ้ตรง 56,500 เนี่ยมันเป็นไส้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ลงมาแล้วหลุดไส้ แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงอีกรับแปลว่าถ้าเรามองเนี่ยพอหลุด 56,500 ไปแล้วเราวิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์หุ้นเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าหลุดแนวรับนี้ก็มาเจอกันที่ 51,000 แต่ตลาดพวกนี้ไม่ใช่ พวกนี้เนี่ยเวลาซื้อนะฮะ ถ้าใครจะตั้งรับเนี่ยให้ตั้งรับที่บริเวณที่คนส่วนใหญ่เขาตั้ง SL ก็ตั้ง SL ตรงไหนครับก็ประมาณ 54,000 ถึง 56,500 คือต่ำกว่า 56,000 เขาจะตั้ง stop loss สำหรับคนที่ open long ฮะ นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยก็จะลงมาที่ตรง SL นี่แหละแล้วจะกลับตัวก็กลับแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็น ต้องมาเฉลยกันภายในอาทิตย์นี้หรือไม่อาทิตย์หน้านะครับผมว่าคงได้เห็นนะครับ มาดูหุ้นทั่วโลกครับNASDAQ ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จาก NVIDIA นะครับซึ่งผมเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่า NVIDIA เนี่ยเป็นหุ้นที่ คนช่วงหลังที่เข้าไปซื้อเนี่ยซื้อเพราะแก้แค้น พูดแล้วพูดอีกไอ้แก้แค้นเนี่ยผมพูดมา2อาทิตย์แล้วคนที่ซื้อ NVIDIA ในช่วงหลังที่มัน all time high ตลอดเวลาเนี่ยซื้อเพราะแก้แค้นนะถามว่าแก้แค้นอะไรตัวเองไปเล่นหุ้นตัวอื่นๆฮะเช่น Bank of America JP Morgan แล้วมันไม่ขึ้นฮะมันลงแล้วขาดทุนขาดทุนแล้วขายทิ้ง ไปซื้อตัวที่ all time high เลยนะครับคือเล่นตามกระแสละครับนะครับคือชาวบ้านเขาแห่อะไรเราก็แห่นางแมวตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่า NVIDIA เนี่ยจะลงตั้งแต่เมื่อวานละนะครับเมื่อวานนี้ก็เอากราฟ NVIDIA มาให้ดูนะครับแล้วก็บอกว่าจะลงจากพีคเนี่ยประมาณเกือบ 28% ลองไปฟังย้อนหลังครับนะครับ ตอนนี้ยังลงไม่ถึงนะฮะยังลงต่ออีกประมาณสัก 10% นะครับสำหรับใครที่ไปเล่นแก้แค้นเนี่ยก็แค้นแน่นอนนะครับแต่ว่ามันยังเป็นขาขึ้นนะครับมันยังเป็นขาขึ้นเพราะว่าพอลงมาถึงระดับหนึ่งมันก็จะมีพวกที่เอ้ยตรงนี้น่าสนแล้วก็เข้าไปนะครับอันนี้ก็ไปฟังของเมื่อวานนะครับพูดไปแล้วนะฮะส่วนหุ้นทั่วโลกทรงๆนะครับNVIDIA เมื่อวานนี้ก็สังเวยไปอีก8ยังขาดอีก10นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับอย่าคิดว่าเอ้ยมันถูกแล้วยังละครับยังไม่ใช่ผมจำได้เมื่อวานนี้บอกไว้ที่111นะครับ111เป็นแนวรับของ NVIDIA นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงฮะถ้ากว่าจะถึงก็เอ้ยไม่ถึง10นะฮะก็อีกสักประมาณสัก8% นะครับ ส่วนอันอื่นก็ทรงตัวนะครับจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ตกอะไรมากมายนะฮะ ส่วนที่ทำให้ผมยังไม่ค่อย happy เลยนะฮะก็คือทางกลุ่ม tech ของจีนเนี่ยไม่ฟื้นสักทีนะครับถ้าฟื้นต้องแรงนะฮะเวลาฟื้นเนี่ยอาการดูง่ายก็คือเปิดมาปุ๊บต้องเขียวอย่างน้อย 3% นะครับคืออันนั้นคือฟื้นแต่ถ้า ยังเป็นบวก1ลบ1อย่างเงี้ยยังไม่ฟื้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมไอ้กลุ่มนี้เกือบทั้งหมดเนี่ยมันหลุดแนวรับไปแล้วยกเว้นบางตัวอย่าง Tencent Xiaomi NetEase พวกนี้ไม่หลุดแต่นอกนั้นเนี่ย กราฟไม่สวยเลยนะครับสำหรับตัวคนที่เล่น DR นะฮะมาดูเซ็ตครับเซ็ตก็ผมมองว่ารอบนี้เนี่ย ผมคิดว่า แรงขายเนี่ยน่าจะชะลอไปแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไทย ESG ผ่านจริงๆนะฮะได้ใช้แล้วก็ตามนี้เลยนะครับโอ้ผมว่า เม็ดเงินเข้ามาเยอะนะฮะแล้วก็เม็ดเงินพวกนี้เม็ดเงินพวกที่ทำงานมันนานๆแล้วเนี่ยผมว่าเข้าเต็มแม็ก 300,000 เนี่ยเต็มแม็กแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเราไปฟังย้อนหลังนะครับผมเคยพูดถึงElliott Wave ของเซ็ตนะฮะตอนนี้ของเราอยู่ในปลายของ4นะครับ แล้วปลายของ4เนี่ยถ้าเกิดเราออกไทย ESG ปลายปีนี้นะฮะมันหมดเวลาพอดีเป๊ะเลยนะครับมันกำลังจะขึ้น5นะครับซึ่งไอ้5ตัวนี้เนี่ย new high นะครับ 1,800 นี่เรื่องจิ๋วๆเลยนะครับลองคิดดูถ้าคุณซื้อไทย ESG นะครับแถว 1,400 ไม่ต้องเอาแถวนี้นะฮะไอ้ 1,300 กว่านี่ไม่ใช่นะฮะเราเอาแถวพัน สมมุติมันขึ้นไปแล้วแถวสมมติปลายปีนี้ไปอยู่ที่ 1,400 1,400 ไป 1,800 เท่าไหร่ฮะ นะครับถือไปเลยนะครับเพราะว่าขนาดลุงฉลกยังพูดเลยนะครับว่าถือแค่10ตัวหาให้เจอนะฮะ ไม่ต้องทำงานเลยนะครับอันนี้ไปฟังย้อนหลังได้นะครับผมฟังแล้วฟังอีกนะครับอันนี้ก็ให้ดูนะฮะว่าเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยตรงนี้มันต้องทรง นะครับตลาดต้องทรงละนะครับคือต้องขึ้นแล้วทรงตัวนะครับแต่ว่าไอ้ขึ้นแรงเนี่ยผมว่ายังไม่ขึ้นเพราะว่าตราบใดที่เล่นกับ รัฐบาลเนี่ยคือบางทีพูดเสร็จอ้าวเฮ้ยอะไรหายไปเรื่องเป็นเดือนละยังไม่เห็นอะไรออกมาเลยนะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะบางทีมันกระตุ้นเราเสร็จเอ้าพี่แกทำไมเงียบเงียบไปนะฮะคือไม่กระตุ้นต่อนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะส่วน SET 50 ก็ มองตามนี้เลยนะครับ หุ้นเชียร์วันนี้ก็จะมี2ตัวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ fundamental แบบดีๆหน่อยนะฮะก็จะมี BH นะครับ BH ตอนนี้ผมไปดูราย weekly ก่อนนะฮะไปดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเนื่องจากว่า BH เป็นหุ้นที่ไม่ค่อยตกไม่เหมือน BCH ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับคือตกน้อยพูดกันง่ายๆแล้วก็ไม่เหมือน BDMS ด้วยคือค่อนข้างจะแข็งแรงเมื่อเทียบกับกลุ่มโรงพยาบาลทั้งหมดนะฮะ ยกเว้น โรงพยาบาลที่ผมชอบนะคือวัฒนแพทย์นะครับตัวนั้นเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับไม่เคยตกเลยนะครับ new high ลูกเดียวนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้ยังตกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นเนี่ย ยกเลยฮะผมว่าไปต่อนะครับแต่ว่าไม่ได้เอากราฟมาให้ดูนะ วันนี้เรามาดู BH นะครับก็เริ่มกลับตัวได้ละที่232นะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าจำได้ตอนที่มันดิ่งลงมาแรงๆเนี่ย จำได้ว่าผมเคยเอากราฟมาดูแล้วคนก็ถามซื้อได้ไหมผมบอกซื้อไม่ได้ ถามว่าทำไมซื้อไม่ได้บอกมันยังซึมลงอีก นะครับคือเหมือนกับวงจรมันไม่ได้ฮะซื้อไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าถอยมาซื้อได้ละนะครับเราเดี๋ยวลองเข้าไปดูในรายวันนะฮะรายวันก็ดูดีขึ้นเห็นไหมฮะเริ่มกลับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มมีแนวรับแนวต้านชัดเจนนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เริ่มสวยงามมากขึ้นนะครับคือลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ จุด stop loss ก็ชัดเจนฮะต่ำกว่า 232 นะครับแล้วก็จุดรับก็คือ 238 นะครับเมื่อวานนี้ปิดที่ 242 นะครับส่วนแนวต้านจะมี 2 ระดับนะครับ 247 แล้วก็ไปที่ high เลยที่ 260 นะฮะสำหรับตัว BH นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหุ้นที่เราแบบ fundamental ดีด้วยนะครับในกลุ่มตัวกลางกับตัวเล็กนะฮะก็เป็นตัวสปานะครับตัวสปานี่ ตกไปเยอะในราย week เนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัวนะครับก็เป็น ก็เรียกว่า Morning Star นะครับก็เป็นการเกิดสัญญาณครั้งแรกนะครับหลังจากที่ลงมาตลอดพอหลุด 7.62 เนี่ย ไม่มีสัญญาณเลยนะครับเพิ่งมีครั้งแรกก็ครั้งนี้แหละนะครับลงมาที่ 6.56 แล้วก็ดีดกลับนะครับถ้าเราไปดูในรายวันเนี่ยจะเห็นว่าภาพมันเริ่มดีขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะภาพมันดูแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นมา เมื่อวานนี้ปิดไป 7.05 นะครับแนวรับช่วงนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณ มันเปิดกระโดดก็มีแกลบเกิดขึ้นแนวรับจะอยู่ประมาณ 6.75 นะครับแล้วก็รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไป ทดสอบแนวต้านแถว 7.7 แต่ว่าทดสอบแล้วจะลงมาก่อนนะครับเพราะว่าลงมาเพื่อที่จะไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเข้าไป ดูหุ้นที่ถามมานะครับ ตัวแรกเลยฮะตัวแรกก็ AOT นะฮะ AOT ก็ ผมว่าเมื่อวานตกใจขายหมูกันนะฮะแล้วก็สังเกตนะครับเปิดกระโดดลงมาแล้วก็ปิดเนี่ยเกือบไฮของวันนะครับเราเห็นว่าปิดติดลบอยู่เลยแต่ว่าเปิดมามันลบมากกว่า3นะฮะเปิดมาเหมือนกับผมว่าคนยังอยู่ในอารมณ์ที่ฟังแต่ข่าวร้ายฮะพอข่าวร้ายเข้ามาไม่ได้อะไรเลย ขายทิ้งก่อนคืออารมณ์ยังค้างๆอยู่อย่างนั้นมันคล้าย ถ้าตรงข้ามกับพวก Nvidia นี่ข่าวดีนิดเดียวโอ้โหไล่ซื้อกันใหญ่ไอ้นี่ข่าวร้ายนิดเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้กรองด้วยนะฮะถล่มขายก่อนเลยนะครับแล้วก็คนขายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรายใหญ่ๆด้วยนะครับคืออารมณ์พวกนี้มันถ้าเป็นมนุษย์เป็นหมดนะครับมันไม่ได้เลือกว่าอันนี้เป็นรายย่อยรายใหญ่อารมณ์พวกนี้มันสะสมฮะมันสะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นคนที่บริหารพอร์ตเนี่ยก็ จะต้องนิ่งๆนะฮะคือไม่มีความโลภไม่มีความ กลัวนะครับแต่ซึ่งมาทำยากนะฮะ มันมีทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็มองแนวรับแถวประมาณ58นะครับประมาณนี้ปิด 58 50 นะครับแล้วก็น่าจะ sideway up กลับขึ้นไปฮะกลับไปที่ 61.75 นะครับสำหรับ AOT นะตัวนี้ก็เห็นด้วยกับคุณมนนะครับว่า จริงๆแล้วลงมาก็ทยอยซื้ออย่างเดียวนะครับสำหรับ AOT นะครับอีกอย่างหนึ่งบริเวณข้างล่างตรง 55.5 ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขยายลงไปไกลๆนะครับ เราเห็นว่ามันเป็นผมจะเขียนว่าเป็น strong low นะฮะ strong low ก็คือเป็นจุด low ที่แข็งแรง หลุดยากฮะถ้าหลุดเนี่ยจะต้องมีประเด็นเลยเช่นว่าผลประกอบการขาดทุนอย่างเงี้ยหลุดแต่ถ้ายังกำไรดีอยู่นะฮะแล้วลงมาอย่างเงี้ยซื้ออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น area ที่เป็นแนวรับทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ 55.5 ถึง 58 บาทนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับหุ้น AOT นะฮะแต่ว่าพอลงมาแรงอย่างเงี้ยมันอาจจะต้อง เด็ดกลับก่อนแล้วก็ sideway ออกข้างนะครับเพื่อที่จะสร้างฐานอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวถัดไปนะครับที่ถามเข้ามาก็จะเป็นหุ้น Master นะครับทุน Master เมื่อวานนี้รู้สึก คุณการเชียร์ไปใช่ไหมคุณมน
ไม่ได้เชียร์แบบนั้น <chuckles> มองว่าดีฮะแต่ว่าก็
ผมว่าดีฮะ
ยังไม่ได้ cover พี่
ยังไม่ได้ cover เลยกำลังจะทำฮะปรากฏว่าพี่แกวิ่งไปก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เมื่อวานนี้ปิด65
ครับ ใช่
บาทนะครับก็ส่วนแนวต้านประมาณ 66.5 นะครับสำหรับใครที่ไปซื้อตามเมื่อวานนี้นะครับอาจจะขายไปก่อนนะครับแล้วก็แนวรับวันนี้ก็ 61.75 นะครับแถวนี้นะครับก็ ผมมองว่าตรง 66.5 ผ่านยากนะครับก็นั้นขึ้นไปเนี่ยอาจจะขายไปก่อนแล้วก็ลงมาก็หาจังหวะซื้อคืนสำหรับหุ้น Master นะครับ แล้วก็บิดถามอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว TEGH นะครับตัวนี้เนี่ย ผมก็เลยไปดูนานเหมือนกันนะครับ TEGH เป็นหุ้นไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปนะครับตัวนี้เนี่ย IPO ไว้ที่ 4.8 นะครับ IPO 4.8 นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงนะฮะ คือตัวนี้คือหุ้นที่ผมตีบางทีตี fan line ลงมาเนี่ยหรือตี fan line ขึ้นเนี่ยจะตีเฉพาะบางตัวที่มันมี swing high swing low ที่อ่านแล้วชัดเจนตัวนี้อ่านแล้วชัดเจนนะครับก็คือตอนลงเนี่ยลงขาเดียวเลย นะครับลงมาตั้งแต่ 6.25 ไม่มีสวิงเลยนะฮะ low ต่ำสุดก็คือสวิงเข้าเลย 2.25 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าตอนนี้มันขึ้นมาตรง แนวต้านไหนนะครับตรงแนวต้านที่มันเป็นเส้น 61.8 เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่ถ้าทะลุเมื่อไหร่เนี่ยการวิ่งมันจะไปได้เร็วแต่ตอนนี้ไม่ทะลุฮะมันยังชนอยู่แถวตรงนี้เลยใกล้ๆตรงนี้นะครับก็เลยมองว่าจะไปแรงหรือยังนะครับเหตุผลที่ ทำ fan line ขึ้นมาเนี่ยเพราะผมเอะใจตรงนี้ฮะเอะใจตรงการฟื้นตัวฮะ ผมก็ดูอย่างนี้ เวลาทำนะฮะเวลาอันนี้ก็ เผื่อนักวิเคราะห์ท่านใดจะ เอ๊ะทำไมบางตัวตีบางตัวไม่ตีตัวที่ตีเนี่ย เราต้องเห็น swing high swing low ที่ชัดเจนอ่านออก และ swing high swing low ต้องหาเอง มันก็ต้องไปหาเองนะครับคือไม่ใช่ว่ากะเอาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เพราะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ผมเอะใจก็คือเอ๊ะทำไมตอนขาขึ้นตรงนี้มันขึ้นได้เร็วพอขึ้นได้เร็วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ๊ะดีไม่ดีตัวนี้อาจจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับก็เลยวิเคราะห์นานหน่อยนะครับ ตัวนี้เมื่อวานนี้ปิด 3.72 นะครับถ้าเกิดจุดที่ต้องยอมแพ้เนี่ยก็คือหลุด 3.4 ถ้าไม่หลุดก็คือแนวรับจะอยู่ตั้งแต่ 3.4 ถึง 3.5 นะครับส่วนแนวต้านนี่ก็จะเป็นที่ 4 บาททะลุ 4 บาทจะไปได้แรงนะครับถ้าไม่ทะลุก็ยังไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับสำหรับตัว ไทย ESG นะฮะตัวนี้ IPO 4.80 บาทนะครับตอนนี้ยังต่ำกว่า IPO อยู่นะฮะ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็น มีเวลาเปล่า
ได้อยู่ครับ
อ๋อได้อยู่ฮะ ถัดไปเป็น แคลคอมไอตัวนี้ก็ตีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตีว่าเมื่อไหร่จะลงนะครับคือเวลาตีไอตัว ฟิโบนัชชีแฟนเนี่ยเราจะตี ถ้าเกิดมันขึ้นมานานๆนะฮะถ้ามันหลุดไอ้ตรงเส้นไอ้ตรงที่เป็น50% 50% จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ฮะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมได้แค่ดูฮะ อันนี้คือ 50% เส้นเนี้ย เวลาที่เขาดูนะครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะ แบบการขึ้นเนี่ยจะเริ่มไม่มีแรงและจบรอบเขาจะดูเส้นนี้เป็นหลักถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแรงละ มันจะเริ่มแบบเหมือนกับหมดแรงละแล้วก็เหมือนกับพอมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาที่ขึ้นตาม channel พวกนี้นะถ้าเกิดขึ้นมายืนเหนือ 50% เนี่ยเขาถือว่ามัน ในเชิง valuation เนี่ย มันแพง นะครับแต่ถ้าลงมาต่ำกว่า 50% เนี่ยมันเริ่มน่าสนใจนะครับถ้าเกิดยังไม่หลุดเนี่ยมันก็เลย ยังไม่ใช้อะไรนะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ใช้เส้นพวกนี้ก็ดูเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แทนคือเช่นว่าถ้าหลุดสีส้มก็ไม่ดีละนะครับก็ใช้เส้นนี้เป็นตัวตัดสินนะครับสรุปแล้วตัวนี้ยังขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว แคลคอมนะฮะก็น่าจะ sideway up ไปทดสอบแนวต้านที่ high ที่ 4.26 ถ้าผ่านได้ก็ไป 4.28 นะครับแนวรับก็ 3.80 นะครับถามว่าวันนี้ขึ้นหรือลงอันนี้ดูไม่ออกพอดูไม่ออกผมจะไม่ได้ทำลูกศรไว้นะฮะ อีก กี่ตัวฮะ
ขออีกตัวหนึ่งแล้วกันพี่เดี๋ยวเวลาจะหมด
ครับ เอาอีกตัวหนึ่งฮะ แม่ เอาหลายๆตัวไม่ได้คุณบน
สองตัวก็ได้พี่
เดี๋ ยวผมไปเร็วๆนะครับเพราะว่าทำไม่หมดละนะครับก็ครอบรวบไปได้เลย EA ผมบอกแล้วว่าตั้งเมื่อวานนะฮะ อย่าให้หลุดนะฮะอย่าให้หลุด 16.9 นะครับถ้าหลุดก็ เททิ้งเลยนะครับผมถึงอันนี้ไปฟังเมื่อวานนี้ฮะเพราะ EA จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็พูดไปครั้งหนึ่งนะครับผ่านเลยนะฮะแล้วก็ CK Sideway ฮะ sideway แต่ว่าภาพยังดูเป็นน่าจะเป็น sideway down อยู่นะครับก็ถ้ายังไม่มีไม่ให้ซื้อฮะนะครับรอก่อนนะครับ fundamental ซื้อได้แต่เทคนิคก็ไม่ซื้อนะครับ STEC ก็ ดูเป็น sideway เหมือนกันนะครับแนวรับ 8.5 แนวต้านก็ 9.25 ถ้าผมไม่ได้ขีดเขียนอะไรเนี่ยก็แสดงว่า ภาพมันไม่ชัดคือไม่รู้ว่าเปิดมาขึ้นหรือเปิดมาลงมันดูไม่ออกนะครับ ส่วน สิริเนี่ยมอง sideway up สิรินี่กลับน่าสนใจกว่านะครับถ้าใครจะซื้อก็อาจจะดูแนวรับที่ 1.66 เมื่อวานนี้ปิดที่ 1.68 นะครับก็ผมคิดว่าไอ้มาตรการต่างๆเรื่องอสังหาเนี่ยต้องออกฮะต้องคลอดนะครับ เวลาออกมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า โอ้ขายดีฮะ ขอให้ออกนะครับเพราะว่าคนไทยไม่มีกำลังซื้ออยู่แล้วฮะตอนนี้ฮะอ๋อหมดพอดีพี่มน
โอเค